สนับสนุนโดย The New m i X Be Uncharted โยเกิร์ตลิเชสมีวิตามินดีดี รักตัวเองก็ลองดูสิ Property Perfect
สวัสดีครับท่านผู้ชมต้อนรับสู่รายการตรีเพชรเกร็ดทำกิน รายการที่จะช่วยให้ความรู้ส่งเสริมประสบการณ์ให้แก่ผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี นะครับในเรื่องของการทำมาหากิน ผมต๊อบวุฒินันท์นาหิมนะครับดำเนินรายการร่วมกับพี่อีทดรเสรีวงษ์มณฑาครับ สวัสดีครับพี่อีทครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ
เอาละวันนี้เราคุยเรื่องของพนักงาน เราคุยเรื่องของเจ้าของธุรกิจ โดยเฉพาะผู้บริหาร
อืม
สิ่งที่จะต้องพึงตระหนักกันทั้งสองฝ่ายมีอะไรบ้าง
คือจริงๆแล้วเนี่ย ตอนนี้สำหรับพนักงานของเราเนี่ย พี่สังเกตดูว่าเราแบ่งได้ในแง่ความภักดีกับองค์กร สามประเภท ประเภทที่หนึ่ง ฉันเติบโตขึ้นมาได้ บริษัทเป็นคนสร้างฉัน คนพวกนี้ตายแทนบริษัทได้เลย
อืม
ปกป้องบริษัทสุดฤทธิ์สุดเดช
อืม อันนี้จัดอยู่ในกลุ่มหนึ่งประเภทหนึ่ง
แต่ส่วนใหญ่คนพวกนี้สูงอายุนะคะ ถ้าเป็นคนจีนคนพวกนี้ก็มักจะถูกเรียกว่าหลงจู
อ๋อๆๆๆ
นะคะเขาภักดีกับองค์กรมาก
ครับ
คล้ายๆกับว่าเขานึก เขามีความสำนึกในบุญคุณว่า ก่อนหน้าที่เขาจะมาถึงระดับนี้ได้เนี่ย เขาก็คือเป็นลูกจ้างธรรมดา แต่ว่าทางองค์กรให้โอกาสกับเขา
อืม
เขาก็เลยเติบโตได้ กลุ่มที่สอง เขามองว่าเขาและบริษัทพึ่งพาซึ่งกันและกัน บริษัทเป็นคนให้โอกาสเขา เขาต้องกตัญญูในแง่นี้ แต่ในขณะเดียวกัน เขาก็ขอนิดนึง เอาเครดิต บริษัทโตได้ เพราะเขาเอาความสามารถของเขามาทุ่มเทให้กับบริษัท
อ่า
นะคะ ส่วนกลุ่มที่สาม กลุ่มนี้น่ารังเกียจมาก ฉันเป็นคนเก่ง บริษัทขาดฉันไม่ได้
อืม
ฉันเป็นคนเอาความรู้ความสามารถมาทำให้บริษัทเติบโต
โอ้ยไม่ได้เป็นแค่มือปืนรับจ้างธรรมดาซะด้วย นี่คือคิดว่าบริษัทต้องง้อฉัน
ใช่ ตามหลักแล้วพี่บอกได้เลย สองประเภทเราต้องเก็บไว้นะครับ คือคนหนึ่งภักดีกับองค์กรเราต้องเก็บแน่นอน
อืม
ส่วนคนที่สองซึ่งเขาบอกว่าบริษัทให้โอกาสเขาส่วนเขาก็นำเอาความสามารถมาช่วยเพราะฉะนั้นเราก็ควรจะถนอมรักษาคนคนนี้เอาไว้
อืม อ่าซึ่งกันและกัน ครับ อืม
ให้เขานั้นเนี่ยภักดีกับองค์กรเรื่อยไป
อืม
ส่วนคนที่บอกฉันเนี่ยเป็นคนเอาความสามารถมาช่วยทำให้องค์กรเติบโต เอาละนั่นคือความเก่ง เราดูต่อไป แล้วเขามีความดีในการสำนึกบ้างไหม
อ๋อ
ถ้าเขามีเราก็พยายามรักษาเขาไว้ ให้เขาเห็นว่าเขาเป็นส่วนหนึ่งขององค์กร
แปลว่าถ้า สาม กลุ่มนี้เนี่ย ถ้าอยากจะตัดก็คงต้องตัดกลุ่มที่ สาม ออกไป
กลุ่มที่สามเราต้องตัด
เก็บรักษา สอง กลุ่มแรกเอาไว้
ใช่เพราะกลุ่มที่หยิ่งยโสโอหังบอกว่าบริษัทต้องง้อฉันเนี่ยนะคะ
อืม
ไม่ได้ ต๊อบจำไว้นะ เชื่อพี่ ใครก็ตามที่คิดว่าตัวเองเนี่ยไม่มีใครสามารถทดแทนได้ คนนั้นตายไปครึ่งตัว
อืม
จะบอกให้มนุษย์ทุกคน ไม่ว่าเราจะเก่งแค่ไหนอยู่ในองค์กรใด บริษัทหรือองค์กรขาดเราได้ค่ะ
ครับ
เราทุกคนเป็นมนุษย์ที่มีคนทดแทนที่ได้เสมอ
ทั้งที่ทั้ง
นะคะ
ทั้ง ๆ ที่ว่ากลุ่มเนี้ย กลุ่ม สาม เนี่ย เขาอาจจะเป็นคนที่เก่งอะนะ
ใช่
เป็นคนที่เอาอกเอาใจลูกค้าของเราได้เป็นอย่างดี แต่ถ้าเราเสียเขาไปแบบเนี้ย มันทำให้ไม่เสียลูกค้ากลุ่มที่มาจากเขาเหรอ?
มันก็อาจจะเสียบ้าง แต่ว่าระยะยาวคนอย่างนี้เอาไว้ก็เป็นปัญหาเพราะเขาคิดว่าเราขาดเขาไม่ได้
อืม
เขาจะเริ่มยะโสขึ้นเรื่อยๆนะคะ
อืม
เอางี้พี่ขอยกตัวอย่าง พี่ทำงานธรรมศาสตร์ สิบเก้า ปี พี่ออกมาจากธรรมศาสตร์ก็ไม่เห็นธรรมศาสตร์จะล่มสลาย
อืม
ก็อยู่ได้นะคะ แล้วพี่ไปอยู่ที่ศรีปทุม พี่ออกมาจากศรีปทุม ศรีปทุมก็ไม่ได้ล่มสลาย พี่อยู่ที่สวนดุสิต ออกจากสวนดุสิตก็ไม่เห็นจะล่มสลาย เพราะฉะนั้นพี่ไม่เคยคิดเลยว่า มหาวิทยาลัยต่างๆที่พี่อยู่นั้นจะขาดพี่ไม่ได้ไม่เคยคิดอย่างนั้น
อืม
มนุษย์เนี่ยถ้าไม่แทนที่หนึ่งต่อหนึ่ง ก็สามารถแทนได้หนึ่งต่อสองหรือหนึ่งต่อสาม
อ๋อ
เข้าใจไหมคะ
ครับ
ถ้าเกิดมีคนบอกอุ้ยจะหาใครเหมือนอาจารย์เสรีได้ โอเค หาคนเดียวไม่ได้
อืม
หาสองคนสิ สมมติว่าพี่สอนหกวิชา เฮ้ย ใครจะสอนหกวิชานี้ได้อ่ะถ้าเกิดหาคนเดียวสอนหกวิชาไม่ได้ ลองหาสองคนได้ไหมเออ
สองคนไหม? อืม
คนนี้สอนสามวิชานี้ คนนี้สามวิชานี้ สุดท้ายสองคนก็รวมกันแล้วก็เท่ากับอาจารย์เสรี
อืม ก็ทำได้
ทำได้ เพราะฉะนั้นห้ามใครยะโสโอหังอวดดี
อืม
ว่าบริษัทขาดเราไม่ได้ ถ้าเราคิดอย่างนั้นเราตายไปครึ่งตัว
โอ้โฮ ถ้าคิดแบบว่าไม่มีใครแทนที่ได้ อย่างเงี้ยนะ
อ่า แต่ความเก่งความดียังมีอีกนะ เราแบ่งมนุษย์เป็น A B C ต๊อบ
ครับ
นะคะ A คือคนเก่ง
อืม
B คือคนที่พัฒนาได้ C คือคนที่เราอยากให้ออกนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครเป็นมนุษย์เกรด A นิสัยดีและเก่งต๊อบเอ้ยโปรโมทขึ้นไปเรื่อยๆเลย
อืม
นะครับ ส่วนมนุษย์ B ดี แต่ยังไม่เก่งเต็มที่อบรมเขาค่ะพัฒนาเขาเป็นคนเก่ง แต่มนุษย์ C เอ๊ะทำยังไงดี อยากให้ออกจังเลย
อืม
บางทีนะต๊อบ เสียเงินชดเชยสามเดือนหกเดือนยังคุ้มกว่าจะรักษาคนพวกนี้ไว้ตลอดไป
<chuckles> เหรอ คุ้มกว่าเหรอ
คุ้มกว่า
คือปัญหามัน เผลอ ๆ มันกลายเป็นว่า เดี๋ยวพาจัดกลุ่มจัดก้อน
คือเขาอาจจะทำให้คนอื่นท้อใจ
อา เนี่ยรวมตัวกัน
ก็อาจจะทำให้บริษัทเสียหายแม้แต่ความเสียหายหรือความท้อใจของคนอื่นที่อยู่ไม่ได้เพราะคนคนนี้เราอาจจะเสียหายมากกว่าการยอมจ่ายชดเชยสามเดือนหกเดือนได้ซ้ำไป
อืม โอ้โฮ แต่ข้อเนี้ยทำเอาเจ้าของธุรกิจหลายคนก็คิดหนักเหมือนนะ การที่จะต้องควักเงินจ่ายอะ
ก็อย่างที่บอกไงมองมองให้ไกลๆ
อืม
มองว่าเสียดายสามเดือนใช่ไหม
ใช่
เสียดายหกเดือนใช่ไหม
ใช่
แล้วเขาอยู่ต่อไปก็จะสร้างปัญหาให้กับบริษัทมากน้อยแค่ไหนคิดสิ
อืม อืมถ้า ร ถ้ารับได้ก็รับ รับไม่ได้ก็เพื่อความสบายใจของทุกฝ่าย เชิญเขาออกไป
คือประเทศออสเตรเลียเนี่ยเขาทำเรื่องนี้แล้วนะ
ยังไง เขาทำอะไรครับ?
เขาก็แบ่งคนเป็น A เป็น B เป็น C นี่แหละ
แล้วก็
เขาจ้าง C ออก
อ๋อเอ๊ะ
เออ
ของไทยเราก็มีอยู่นะบางบริษัทน่ะ
ไม่เคยจะทำในระบบราชการพี่บอกได้เลยว่าพี่อยู่ในสถานการณ์
อยู่ในกลุ่มไหนตอนนั้นน่ะ?
ตอนนั้นไม่ใช่พี่ในสถานการณ์คือพี่จะเป็นคนประเมิน
อ๋อ
ตอนนั้นเนี่ยเขามีรัฐบาลออกนะครับนโยบายมาว่า อยากจะเอาข้าราชการซึ่งเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ สุดท้ายเป็น bottom ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ออก
ออก อืม
ตอนนั้น มหาวิทยาลัยที่พี่อยู่ด้วย ให้พี่เป็นคนจัดอบรม
โอ้โฮ
อาจารย์
อะฮะ
และข้าราชการ เสร็จแล้วพี่จะต้องทำรายงานว่าในแต่ละกลุ่มที่มาเนี่ยใคร คือห้าบวยสุดท้าย
โอ้โฮ
โอ้โหพี่นี่
กล้าจัดนะหนัก
หนักใจมาก
หนักใจ <laughs> ต้องจัดด้วยนะ
ต้องจัด เพราะว่าอธิการสั่งไง
อืม ๆ ๆ
พี่ก็สั่งว่าโอเคกลุ่มหนึ่งที่มารอบนี้คนนี้คนนี้บวยกลุ่มสองคนนี้คนนี้ แต่ตอนหลังปรากฏมีเสียงโอดครวญว่า เราจะมั่นใจได้อย่างไร ว่าผู้บริหารนั้นเนี่ย ประเมินด้วยความซื่อสัตย์สุจริตยุติธรรมโดยไม่ลำเอียง
อืม
มีเสียงโอดครวญตรงนี้ โครงการนี้จึงยกเลิกไป โอ้พี่โชคดีไม่งั้นพี่เป็นบาป
อ๋อ คือมันก็ลำบากใจอะเนาะ
คือเขาบอกให้เราทำเราก็ต้องทำ
แล้ว <chuckles> แล้วเป็นเราเป็นคนตัดสินน่ะ มันก็ยากอะ
เออ แล้วพอถ้าเกิดต้องออกเพราะเราอ่ะ
เออ
บาปไหม
ใช่และเรา
เออ
มันอยู่ที่ว่าเราเนี่ยไปรู้ รู้รายละเอียดมากน้อยแค่ไหน เรา มันก็หลาย ๆ อย่าง แล้วแต่คนจะคิดไปต่าง
ใช่
ๆ นานานะครับ เอาล่ะครับ นี่แหละครับ เราจะมีเจ้านายที่ดี คนเป็นเจ้านายก็ต้องหวังพึ่งลูกน้องที่ดีเช่นเดียวกัน ต้องถนอมน้ำใจกัน ถนอมพนักงานที่ดี ถนอมเจ้านายที่ดีเอาไว้ พนักงานก็ต้องรู้คุณ รู้ความกตัญญูต่อผู้ที่ให้โอกาส และความไว้วางใจซึ่งกันและกันนะครับ เดี๋ยวเราพักกันตรงนี้กันก่อนครู่หนึ่ง เดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าคุยกันต่อในตรีเพชรเกร็ดทำกินครับ
อยู่บ้านเราโชว์อะไรได้เหรอ โชว์ความชิล โชว์ความกว้างใหญ่ โชว์ความอบอุ่น โชว์วัยรุ่น โชว์ตัววุ่น <laughs> ใครๆก็อยากโชว์ความสุข ใช่ไหมล่ะ
ความสุขที่ใช่ใกล้แค่ก้าวจาก Property Perfect
ใหม่ล่าสุดเหนือลิมิตพิชิตโลก New Isuzu D-Max
ปิดตาเปิดใจแล้วลองชิมด้วยความซื่อสัตย์
หืมซุปหอมน้ำมันเจียว เส้นเหนียวนุ่มรสไก่กระเทียม เข้มข้นถึงเครื่อง บะหมี่ซื่อสัตย์
ไม่ต้องเชื่อแต่ต้องชิม
ซื่อสัตย์จัดหนัก
Talk about it.
หมุดหมายใหม่กับ Passion ไม่สิ้นสุด
The new Mu X. Be uncharted.
เธอ ใหญ่จัง อาหา แน่นจริง
ใหม่ปลากระป๋องสามแจ๋วปลาสลิดเนื้อแน่นฉ่ำซอส
ใครกินก็ร้องแจ๋ว
ใหม่ล่าสุดเหนือลิมิตพิชิตโลก New Isuzu D-Max
ปิดตาเปิดใจแล้วลองชิมด้วยความซื่อสัตย์
หืมซุปหอมน้ำมันเจียว เส้นเหนียวนุ่มรสไก่กระเทียม เข้มข้นถึงเครื่อง บะหมี่ซื่อสัตย์
ไม่ต้องเชื่อแต่ต้องชิม
ซื่อสัตย์จัดหนัก สนับสนุนโดย The New Mu X Be Uncharted โยเกิร์ตลิเชสมีวิตามินดีดี รักตัวเองก็ลองดูสิ Property Perfect
กลับมาช่วงที่สองของตรีเพชรเกร็ดทำกินนะครับ เราได้รู้ไปแล้วว่าพนักงานกับเจ้าของธุรกิจนะต้องเชื่อมกันให้ได้ และต้องไว้วางใจซึ่งกันและกัน
ค่ะ
อ่ะคราวนี้พูดถึงเรื่องของธุรกิจเขามีการสำรวจมาแล้วโดยกรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์ครับ
ต๊อบต้องดีใจนะ ที่ต๊อบเรียนปริญญาโทท่องเที่ยว
เพราะมาเป็นอันดับหนึ่ง
อันดับหนึ่ง
ธุรกิจดาวรุ่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
อ่ะเพราะฉะนั้นเรามาไล่ดู
มีอะไรบ้างที่เกี่ยวข้อง
ว่าถ้า เอส เอ็ม อี คิดจะทำธุรกิจท่องเที่ยวมีอะไรบ้าง เรามาดูองค์ประกอบของธุรกิจการท่องเที่ยว อันแรกเนี่ย เขาพูดถึงเรื่อง accessibility แปลว่าการที่จะไปไหนมาไหนในการท่องเที่ยวเนี่ยไปถึงได้ง่ายหรือยากอย่างไร
อืม
เพราะฉะนั้นไอ้การที่จะไปถึงได้ง่ายยากอย่างไรก็มีว่าจากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่งอย่างเช่นกรุงเทพจะไปเชียงใหม่อย่างนี้
ครับ
อ่ะอันนี้ เอส เอ็ม อี อาจจะไม่เกี่ยวนะเพราะว่ามันก็จะมีรถเมล์รถบัสรถไฟเครื่องบิน แต่การอยู่ในพื้นที่ การอยู่ในพื้นที่เมื่อเราไปถึงเชียงใหม่แล้วเราจะไปดอยสุเทพเราจะไปยังไงเราจะไปอ่างขางเราจะไปยังไง
อืม
ถ้าเราอยู่พิษณุโลกเราจะไปไหว้พระนเรศวรเราจะไปยังไงเราจะไปวัดพระพุทธเจ้าไปยังไงตรงนี้เป็นหนึ่งในธุรกิจ
อืม
ธุรกิจเดินทางภายในพื้นที่
วางแผน
ใช่
การเตรียมการ
อ่า
อืม อำนวยความสะดวก
ตัวที่สอง accommodation ที่พัก
อืม
โอ้โหพูดถึงใหญ่ๆเขาก็ทำโรงแรมกันใช่ไหม
ใช่
แต่ถ้าเราเป็น เอส เอ็ม อี ไม่ถึงขนาดโรงแรมนะ
อาๆๆ
โฮมสเตย์ได้ไหม
ได้
เกสต์เฮาส์ได้ไหม
เกสต์เฮาส์ได้
อ่ามีที่ดินเปล่าแต่ไม่มีเงินสร้างตึก
อา
camping ground ได้ไหม
อุ๊ย ได้ ดีด้วยกำลังนิยมด้วย
อ่าเห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นลองคิดดูถ้าท่องเที่ยวโตอ่ะ
อืม
เราจะทำที่พักแบบเกสต์เฮาส์เราจะทำที่พักแบบโฮมสเตย์เราจะทำ camping ground ได้ไหม
นี่ไง ทำให้นึกถึงว่าตอนช่วงปีที่มีโควิดอะ หกสาม
อืม
อะ ที่เขาสำรวจมา โอ้โฮ ร่วงระนาวเลยนะธุรกิจท่องเที่ยวเนี่ย
อ่ะคราวนี้มาดูตัวต่อไป attraction แหล่งท่องเที่ยว
อะฮะ
นะคะอย่าไปนึกว่าเราเป็นธุรกิจเล็กๆเนี่ยเราจะทำแหล่งท่องเที่ยวไม่ได้
อืม
ต๊อบมันมีท่องเที่ยวเชิงเกษตร
ใช่
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดต๊อบทำไร่ชาไร่สับปะรดทำไร่อะไรต่อมีอะไรต๊อบสามารถทำการท่องเที่ยวเชิงเกษตรอ่ะยกตัวอย่างนะพี่ไปนครนายกมาโปรดิวเซอร์เราก็ไปด้วยเนี่ยนะคะเราไปที่เขาปลูกผักค่ะ
อืม
นะคะผักกรูดค่ะโอ้โหมันสุดลูกหูลูกตานะคะต๊อบซึ่งต๊อบสามารถให้คนเนี่ยเขาไปดูได้แล้วเสร็จแล้วตอนนี้มันมีการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์ถ้าพี่เป็นเจ้าของนะพี่ไปแนะนำเขาแล้วแต่เขาทำตามพี่หรือเปล่าไม่รู้สอนคนทำแกงส้มผักกรูดได้ไหม
ได้
ทำแกงเลียงผักกรูดได้ไหม
ได้ครับ
ทำยำผักกรูดได้ไหม
ได้ครับ
ผักกรูดน้ำมันหอยได้ไหม
ได้ครับ
ผักกรูดชุบแป้งทอดได้ไหม
โอ้ เยอะแยะ
เห็นไหมขณะเดียวกันเนี่ยพี่ไปเชียงรายตอบไร่ชาค่ะ
อืม อา ผมเห็นแล้ว ฉุยฟง หนึ่งศูนย์หนึ่ง
โอ้ยให้เราไปหัดเด็ดใบชา
อุ๊ยเยอะแยะเลย
ให้เราไปหัดชงชา
เออ
นี่คือคำว่า attraction คือแหล่งท่องเที่ยว
อืม คือทำให้นักท่องเที่ยวได้มีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมกับเจ้าของพื้นที่
ใช่ และที่ชุมพรมีคนหนึ่งค่ะเขาทำส้วมค่ะ
ฮะ
เขาทำส้วมต่างๆนานาไปเปิดดูสิ
แล้วก็
ให้คนแวะไปคุณอยากจะไปส้วมแบบไหนอะไรต่างๆ
อ๋อมีให้เลือกเหรอครับ
เออ
มีแบบนั่งยอง นั่งครึ่ง เหรอ
แล้วเขาตั้งชื่อต่างๆนานา
เหรอ
เออ แล้วเสร็จแล้วเขาก็มีที่ขายของด้วยนะ
ส้วมเนี่ยนะ
เอ
ใครจะไปเชื่อมันจะเป็นที่
อ
ท ท่องเที่ยวนะ
ก็ให้ไปดูส้วมต่างๆแบบไงแล้วเขาตั้งชื่อส้วมเหล่านั้นด้วย
<chuckles> เออ อื
พี่ไปมาที่ชุมพร
ม
นะครับอ่ะนี่คือตัว attraction คือแหล่งท่องเที่ยว
ครับ
ต่อไป activity
อืม
ทำกิจกรรมอ่ะสมมุตินะ ถ้าเกิดสมมุติว่า พี่เนี่ย เป็นคนซึ่งมีความสามารถ ด้านการเล่นดนตรีบางสิ่งบางอย่าง พี่จะจัดสอนการเป่าแคน พี่จะจัดสอนการเล่นสล้อซอซึงเป็นไงคะ
อือ ๆๆ เก๋กู๊ด
อ่าถูกไหมล่ะ
ใช่ มันเป็นเครื่องดนตรีที่เดี๋ยวเนี้ย อ่า บางคนก็ไม่ค่อยอนุรักษ์กัน แล้วมันก็จะสูญหายไป แต่ก็มีคนพยายามที่จะกลับมาเล่น
ตอนนี้ที่พี่เห็นแล้วนะบางจังหวัดนะเขาสอน ถักข้องดักปลาค่ะ
อา ๆ ๆฆ้องเคยเห็นใช่
แล้วเขาพา แล้วเขาพานักท่องเที่ยวไปสุ่มดักปลาด้วยเพื่อแสดงความสามารถที่ตราดเขาสอนคนทำงอบค่ะ
ไปสุ่มอืม ครับ
อย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นนี่คือ activity
เออ ที่อยุธยาสอนพับปลาตะเพียน อะไรอย่างเงี้ย
เออ แล้วก็เสร็จแล้วนอกจากนั้นสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆทั้งหลาย
เออ
มอเตอร์ไซค์เช่ารถเช่า
อืม
ต่างๆนานา
อืม
นะคะแล้วแต่ว่าคนเขาต้องการความสะดวกสบายอะไรยังไงและแล้วแต่แหล่งท่องเที่ยวบางที่ต้องการอยากจะเช่าเรือบางที่ต้องการอยากจะเช่ารถบางที่ต้องการอยากจะเช่ามอเตอร์ไซค์
อืม
นะหรือแม้แต่ถ่ายรูปค่ะ สมมุติว่าเข้าไปบางที่บางแห่งอ่ะสมมตินะ เข้าไปในเมืองที่ เป็นเมืองที่ติดกับเวียดนาม
อือฮึ
เราทำห้องถ่ายรูปแต่งชุดเวียดนามได้ไหม
ได้ครับ อืม
เออ
สร้างบรรยากาศหน่อยให้ให้เหมือนกับเราอยู่ในสถานที่นั้นๆโอ้โฮ
ใช่ และยิ่งสมัยนี้มีเรื่องอเจ้าอ่ะ
ก็เหมือนที่วัดชัย
เออ
โอ้โฮ คน
นี่ไงคือเรื่องเรื่องการท่องเที่ยว
ฮิตมากอยู่ช่วงหนึ่งอะ อืม
ซึ่งไม่ใช่เป็นเรื่องธุรกิจใหญ่ๆคือคนบางคนน่ะนะนึกว่าโอ้โห
อืม
คำว่าท่องเที่ยวสายการบินใช่ไหม
อา ๆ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 ใช่
โรงแรมใช่ไหมรถไฟใช่ไหม มันไม่ใช่นี่ที่พี่พูดมาเมื่อกี้ เอสเอ็ม
อืม
อี หมดเลยนะ
ครับ
และที่สำคัญนะอีกตัวหนึ่ง การท่องเที่ยวเนี่ยบอกว่าอะไรรู้ไหม Shopping is a must
อืม
การซื้อของเป็นสิ่งจำเป็น
จำเป็น
เพราะฉะนั้น ของที่ระลึก
อืม
ของที่ระลึกเนี่ยเราต้องมีความรู้สึก เราจะมีอะไรให้คนที่เข้ามาเที่ยวแล้วต้องซื้อกลับ
ผม
นะ
ผมไปเชียงใหม่ ผมจำได้ว่าแถวประตูข่วงท่าแพ ก็ไม่เข้าใจว่าเขาอยู่กันได้ยังไง ธุรกิจร้านกาแฟอะ โอ้โฮ เติบโตเอามาก วางติด ๆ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  กัน
เราจะได้ชิมทุกร้านไง
คือแบบ ไม่เกิน หนึ่ง กิโลอะ แล้วจะมีร้านกาแฟแล้ว
อ่า
โอ้โฮ เยอะไปหมดเลย แล้วเขาอยู่ได้ด้วยนะ
คือมันมีสิ่งที่เป็น a must นะคะนั่นหมายความว่าเฮ้ย ต่อไปไหนอะ อ่าต๊อบจะไปสุพรรณ กลับมาไม่มีสาลี่ไม่ต้องมาคุยกับพี่นะ
อาใช่
เราก็ทำสาลี่ขายแล้ว ต๊อบไปไหนไปหัวหินอ่ะข้าวเหนียวป้าเจือไม่มีมาอย่ามาคุยกันนะ
<laughs> ครับ
อย่างนี้เป็นต้น
อาๆ
คือมันมันจะมีในแต่ละท้องถิ่นนะว่าเวลาเราไปเนี่ยเราควรจะต้องซื้อหาอะไรมันอาจจะเป็นของใช้อาจจะเป็นของกิน
อืม
นะอาจจะเป็นของประดับประดาอะไรต่างๆนานา อย่างคนไปเชียงใหม่ ซื้อร่มบ้างซื้อไม้แกะสลักบ้างซื้อเครื่องประดับเงินที่ชาวเขาเขาทำเป็นสร้อยคอเป็นเข็มขัดเป็นกำไล
อืม
เพราะฉะนั้นของที่ระลึกเป็นเอมัสนะคะ อีกอันหนึ่งค่ะ ถ้ามีฝีมือรับรองว่ารวย ร้านอาหาร
ภัตตาคารได้ไหมหรือร้านอาหารเล็ก
ไม่ต้องถึงระดับภัตตาคาร ริมถนนนี่แหละ
ๆอืม
สตรีทฟู้ดนี่แหละ
อาหารราคาบ้านๆจับต้องง่าย
เออตอบอย่านึกนะว่าสตรีทฟู้ดที่รวยไม่มีมี
อืม อืม
ขายดีจะตายไปหรือไม่งั้นก็เป็นร้านห้องแถวใช่ไหมคะเจ๊ไฝเนี่ยร้านแกใหญ่ซะที่ไหนล่ะ
อืม ครับๆอาๆใช่ร้านรถเข็นหรือขายในห้องแถวอย่างเงี้ย
เออ
ก็โตได้
ห้องแถวสตรีทฟู้ดไม่จำเป็นต้องเป็นภัตตาคารหรู
เอ อ เอาล่ะเนี่ย
นี่ เอสเอ็ม อี
นี่เราพูดถึงรายละเอียดเรื่องของธุรกิจดาวรุ่งก็คือธุรกิจการท่องเที่ยวในปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
เบอร์หนึ่งค่ะเบอร์หนึ่ง
มาเป็นเบอร์หนึ่งนะจริงๆแล้วยังมีอีกหลายอันดับนะเดี๋ยวเรากลับมาว่ากันต่อในช่วงหน้าครับ
ฮะ
อยู่บ้านเราโชว์อะไรได้เหรอ โชว์ความชิล โชว์ความกว้างใหญ่ โชว์ความอบอุ่น โชว์วัยรุ่น โชว์ตัววุ่น ใครๆก็อยากโชว์ความสุข ใช่ไหมล่ะ
ความสุขที่ใช่ใกล้แค่ก้าวจาก Property Perfect
ปิดตาเปิดใจแล้วลองชิมด้วยความซื่อสัตย์
หืม ซุปหอมน้ำมันเจียว เส้นเหนียวนุ่ม รสไก่กระเทียม เข้มข้นถึงเครื่อง บะหมี่ซื่อสัตย์
ไม่ต้องเชื่อแต่ต้องชิม
ซื่อสัตย์จัดหนัก
ใหม่ล่าสุดเหนือลิมิตพิชิตโลก New Isuzu D-Max
เธอ อือหือ ใหญ่จัง อาหา แน่นจริง
ใหม่ปลากระป๋องสามแจ๋วปลาสลิดเนื้อแน่นฉ่ำซอส
ใครกินก็ร้องแจ๋ว
Talk about it.
หมุดหมายใหม่กับ Passion ไม่สิ้นสุด
The new Mu X. Be uncharted.
ปิดตาเปิดใจแล้วลองชิมด้วยความซื่อสัตย์
หืมซุปหอมน้ำมันเจียว เส้นเหนียวนุ่มรสไก่กระเทียม เข้มข้นถึงเครื่อง บะหมี่ซื่อสัตย์
ไม่ต้องเชื่อแต่ต้องชิม
ซื่อสัตย์จัดหนัก ใหม่ล่าสุดเหนือลิมิตพิชิตโลก New Isuzu D-Max
สนับสนุนโดย The New Mu X Be Uncharted โยเกิร์ตลิเชสมีวิตามินดีดี รักตัวเองก็ลองดูสิ Property Perfect
กลับมาช่วงสุดท้ายของตรีเพชรเกร็ดทำกินครับ ก่อนจะไปลงรายละเอียดกันในกลุ่มอื่นๆนะครับขอ
ยังท่องเที่ยวยังเหลืออีกอาชีพหนึ่ง
ขอให้ลงรายละเอียดเรื่องการท่องเที่ยวก่อน มีอาชีพอะไรอีก
มีคนรวยตรงนี้เยอะมาก
รวยจากการ
เป็นไกด์ท้องถิ่นค่ะ
ทำธุรกิจท่องเที่ยว อ่า
คือตอนนี้ตอบ นักท่องเที่ยวที่มาเป็นกรุ๊ปลดลง เมื่อก่อนเนี่ยเขายอมเสียตังค์ซื้อทัวร์
อือหือ
เพราะเขาไม่แน่ใจว่าเขาจะไปเที่ยวได้ แต่ปัจจุบันนี้คนเขาวางแผนการท่องเที่ยวด้วยการใช้ข้อมูลจาก Google ใช้ข้อมูลจาก Facebook
ครับ
ดังนั้นเขาไม่ต้องมาเป็นกลุ่ม เขามาแบบที่เราเรียกว่า Free Independent Traveler หรือ Tourist ก็คือ เอฟ ไอ ที แต่ถึงแม้จะมาเดี่ยวต้องการอยากจะมั่นใจว่าได้เที่ยวในที่ที่ควรจะเที่ยวอย่างเหมาะสม
อืม อืม
เขาจ้างไกด์ค่ะ
ไกด์พื้นที่
อ่าเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยทางด้านของกระทรวงเขาก็ให้มหาวิทยาลัยต่างๆเนี่ยสอนไกด์
อ่า
มหาวิทยาลัยพะเยาที่พี่สอนอยู่นี้ก็มีการสอนไกด์แล้วก็ให้บัตร
มีบัตรด้วย
เป็นไกด์ที่ถูกต้อง ตอบรู้ไหมว่าที่พี่สอนนะในคลาสเนี่ยมีใครมาเยอะที่สุด
กลุ่มที่มาเยอะที่สุด
ที่มาเรียนไกด์
ที่มาเรียนเนี่ยนะ ก็น่าจะเป็น อ่า ไกด์แต่ละจังหวัดป่ะ หรือคนที่ไม่ใช่ไกด์เหรอ
ชาติพันธุ์ชาวเขาจากภาคเหนือค่ะ
ชาวเผ่าต่างๆเนี่ยนะ
ใช่
โอ้
เพราะเขาพูดภาษาจีนได้
โอ๊ย อันนี้เขาได้แล้วได้เปรียบแล้ว
อ่าเขาก็เลยมาเรียนไกด์แล้วได้บัตรแล้วเขาก็ไปรับจ้างเรียนกันเป็นแถว
อ้าว เอาล่ะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องของการท่องเที่ยวนั้นเติบโตแน่นอน ท่านผู้ชมเวลาวันนี้หมดลงแล้วนะครับ สัปดาห์หน้าเดี๋ยวเรามาเจาะลึกรายละเอียดเกี่ยวกับธุรกิจดาวรุ่งกันต่อในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ วันนี้อาจารย์เสรีต๊อบวุฒินันท์พร้อมทีมงานลาไปก่อน สวัสดีครับ